สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้า มาต่อกันจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดไปไว้เลยมา เอาสิไปเก็บเห็ดบานค่ำเตยย่างผ่านเห็ดปาล์มเอาเก็บคือเก่า นี่จ้ะ ปาด มันออกคักออกแน่แท้ โอ้ น้ำบอกเคน ลงถึงดินเลย
มันกำลังออก
โอ้
ฟองนี่
พุ่นนะ พุ่นนะ
ยังเป็นไข่อยู่เลย
พุ่นนะ โอ้ กระเดียกระโดดแท้บัดนี้ ดีแซบเลย เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ ออนซอนนะบอกพี่น้อง ออนซอนนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวติ๊กนำเนเด้อจ้า นะ ปาล์มออกชุดแรกมันละออกอุ้ยออกหลายอีหลี น้อยๆเว้นไว้ แกะเอา เดมือเข้ามาพี่น้อง เดมือเข้ามา เก็บซอยสติ๊กแน่ มือนี่ แม่นเบิดเลยนี่ อย่างเดียวเลย เห็ดอ้อยต้อย หลายบักคัก ลึกไปลึกไปลึก นะ แม่นเบิดเลยนี่จ้ะ ป๊าด เลือกเอาเนาะ เดี๋ยวค่อยถมไว้ปกไว้มันเป็นถมไว้ มันเอาได้เบิดช่อเลย
เป็นแผ่นอยู่
บางดอกก็เก็บยากๆ ดีมือเข้ามาพี่น้อง ซอยสติ๊กเก็บแน่ น้อยๆแนวๆนี่ ปกไว้ จื่อไว้เด้อ มือใหม่ จื่อไว้เด้อ จื่อไว้เด้อ มาพี่ มาพี่ ป๊าด สองไม้สองมือเลยสาวติ๊ก นะ อลังการสุดๆเลย พุ้นนะพี่น้อง ว้าว กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เบิ่ง หลายบักคัก
อันเดียว
ไป เดินหากันต่อจ้า บานรอแต่ไกลเลยพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ทางนี้บ่มีคนเข้ามาบ่นี่
ย่านแม่น ตูมเทิงบาน ป๊าด เดี๋ยวเด้อ พี่จ้ะ หลายอีหลีอีหลอเลยผู้ ให้กี่คะแนนจ๊ะ คะแนนความเยอะ และดอกสวยมากๆ นะ คือเก่าอีก เป็นหลีมอยู่ แน่นเอ็ดๆเลย ซิปบ่ฮักเลยพี่น้องวะ มันออกแบบเป็นช่อๆเลยเนาะ มันออกชุดแรกคือว่าของไหนน้องบอกเคนเนาะ
ออกชุดแรก
มันจะออก โอ้โอ้ พอมันออกนานกว่านี้มันก็จะบ่ออกเป็นแผ่นปานนี้ดอกจ้ะ นี่ เต็มเลย เดียว ค่ะพี่ โอ้โอ้ ดอกบานออกให้เบิ่งก่อน ผู้ รีมอยู่ เป็นช่อๆ <coughs> ขออภัยพี่น้อง แมงบินเข้าปากสติ๊ก ดอกใดบ่เห็นบอกแน่เด้อ ท่านพี่น้องเดมือเขามาเก็บเอาโลด เบิด เก็บสองกอง ครึ่งตะกร้า ไปไป เดินหากันต่อจ้า
พากันเลาะหามาเรื่อยๆ จนมาถึงนี่ ฝั่งที่เป็นเห็ดโคนน้อยอยู่ครับ
เห็ดโคนน้อยหรือเห็ดบานค่ำเนาะ
เห็ดบานค่ำ มุมไหนที่เพิ่นเป็นเห็ดโคนน้อยนี่แสดงว่าเห็ดปาล์มเพิ่นยังบ่ทันออก
แต่
มันเริ่มโรยแล้วพี่น้อง มันเริ่มบ่อยากออกแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นเห็ดปาล์มเลย
แม่น เห็ดโคนน้อยสิ หรือเห็ดขานางแบบนี่มันสิบ่ออกแล้วจ้ะ
ครับ กองทลายปาล์มเนี่ย เห็ดชนิดนี้จะเกิดก่อนอันดับแรกเนาะ เห็ดบานค่ำนี่ นี่ กินได้คือกัน หมดเห็ดชนิดนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางปาล์มเนาะ
เห็ดโคนน้อยก็มีสองสามชนิดจ้ะ
นี่ดิ
เท่าที่
มันเฒ่าเบิดเลย
เคยเก็บเนาะ ไป ย่างมืออีกมันมีอยู่บ่ ถ้ามันบ่มีก็ เฮาก็สิเลาะหาเบิ่งเห็ดปาล์มแล้วก็เมือเนาะ ทางใดบ่เห็นเห็ดโคนน้อยเขานี่
ยังเห็นอยู่ มันเริ่มเปลี่ยนแล้วได้นี่
มันเซาออกแล้วนี่
หลังจากนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางปาล์มหมดเลย
3-4 มื้อหลังยังบ่เบิดอยู่เนาะ
ยัง
มึงจากฮอยมันโรยแล้วมันบ่
ไม่ยอมขึ้นอีก
ค่ำเลยเด้พี่น้องนี่ ตอนนี้ค่ะ สิมืดแล้วนี่ มันยังบ่ขึ้นอยู่นี่ แสดงว่ามันสิเซาออกแล้ว ฮะ พอได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มันทำบ่อยู่แบบ ปกติมันจะออกแบบเป็นช่อๆเลยเนาะ มันสิแห้งเลย
พากันเดินหา
กะว่า เตรียมกรรไกรมาคักๆเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เตรียมกรรไกรมาตัดอย่างดี
นี่ มันเหี่ยวแล้วที่จริงมือนี่ ตัวเหี่ยวก็เหี่ยวไปตัวขึ้นใหม่ก็ต้องขึ้น แบบนี้แต่มันบ่ขึ้นนี่
เนาะอยู่ฝั่งนี้ปะ
มี3-4ดอก
นี่ดิ
จะแนมบ่เห็นเนาะ นี่ เพิ่นเหี่ยวเพิ่นโรยที่จริงเพิ่นต้องขึ้นมือนี่ค่ะ นี่จุ่มนี่ แสดงว่าสิเศร้าออกเลย ถ้าเพิ่นออกกองค่ะว้าย
กองเดียวพอเลยแต่เก่า
เมื่อวานนี่ก็บ่ออกนะ เมื่อวานนี่สาวติ๊กคิดว่าเรามาหาตะเวนโพดนะบอกเคนเนาะ
แม่น
แต่มื้อนี่บอกเคนสาวติ๊กหาเก็บเห็ดปาล์มแล้วเลยเผื่อได้มาเก็บเห็ดอีกค่ะคือมันสิค่ำแล้วจ้ะ เวลาค่ะ แต่มันก็ยังบ่เกิดแสดงว่ามันจะ หยุดงอกแล้ว
มันจะเปลี่ยนชนิดแล้ว มันจะเปลี่ยนเห็ดฟางปาล์ม
นี่บอกเคนจุ่มนะตายไปน้องมือ นี่เห็นบ่ จุ่มขึ้นหลายๆเนี่ยดิ
นี่
มืดหลายตากล้องจะแนมบ่เห็นเห็ดเลย
นี่พี่น้อง
นี่แหละ เห็ดบานค่ำหรือเห็ดโคนน้อย ทำได้เมนูที่ชอบเลย มีกองละ2-3ดอกนี่บอก
เก็บไปเรื่อยๆถ้าเจอเห็ดฟางปาล์มผมค่อยเก็บเห็ดฟางปาล์มนำ
แม่นจ้ะ แต่มันจะแยกโซนอยู่
แม่น
โซนนี้จะเป็นโซนของ
มันจะแยกโซนอยู่
กองใหม่ กองใหม่ก็จะมีแต่เห็ด โคนน้อย โอ้ยบ่มีบ่เห็นเอ๊ะ เลาะบางทางพุ่นจ้ะทางเห็ดปาล์ม เห็ดโคนน้อยไม่ออกแล้ว
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องผม พากันกลับมาถึงรถแล้วครับนี่ดิ เห็ดที่พากันได้มา
บ่ได้เพิ่ม
นี่ รอบสองที่เราไปหา เห็ดโคนน้อยได้มาน้อยนึงมันสิหมดแล้วครับ มันจะกลายเป็นเห็ดฟางปลาหมดแล้วนี่ดิ สวยๆอีกแล้ว โอ้ตั้งตั้งหลายสองถุง
ไอ้พเนกตัดขาค่ะ
ตัดขาแล้วแหละสองถุง
ตัดขาแล้วเอาบอกพี่น้องมาตัดขาแล้วแหละ
เอามาดูถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทวะ เตะคนขายพร้อมพี่น้องวะ
ใหญ่กว่าคนอีกนะนี่
เตะคนขายจักบาทก่อนเด้อถุงละ 20บาท
ไปพาพี่น้องเมื่อทำกินจะบัดนี้
ครับผมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำเมนูอะไรกินเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนี่
ตัดขาจ้ะพี่น้อง
ตัดขาเห็ด
แบ่งให้
นี่ดิ
ลูกให้หลานไปเลยเด้อสองถุงมันนะ
ถุงละ20 บาท2ถุงเมื่อกี้นี่ขายเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วเลยไปหมดแล้ว
เราเรียนได้พี่น้องก็ได้ขายจะแบ่งกันกิน
ตัดขาแบบนี้ ต้องตัดขาก่อนไม่งั้นเพิ่นสิบานไปหน้า
แม่น
เมนูแซ่บๆแบบนี้ ทำต้มยำ
ทำได้มื้อเช้านี่
ต้มยำปลา
ปลาช่อนที่เฮาหว่านแหได้มื้อหั่นแหละ ฟ้าวบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งฟ้าวเอ็ดกินแล้วฟ้าวไปธุระจ้ะ
ตัดขาก่อน จะให้สาวติ๊กตัดขาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ เดี๋ยวเรามาแซ่บๆนำกัน สิเป็นเมนูหยัง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง คราวนี้เราก็จะเอามาต้มน้ำปลาจ้ะ ต้มน้ำปลาเพื่อกินกับตำบักหุ่ง เสียงโคกโป๊กโป๊กอยู่พุ้น ตอนนี้เราต้มเห็ด พอเริ่มเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ ก็จะเป็นเห็ดต้มน้ำปลา พี่น้องจ๋าเห็นบ่ เอาแต่ที่เป็นไข่เด้อจ้ะ ส่วนดอกตูมๆเราจะนึ่งหรือต้มแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ แต่วันนี้เราจะกินเฉพาะที่เป็นไข่ ตอนนี้กับพุ้นหม้อบักใหญ่เลย ตอนนี้แม่น้องเจ้านายกำลังตำส้มตำ ฝนตกพี่น้องจ๋า ฝน มาถึงบ้านแล้วฝนตก แฮงๆ กบออกบ่เนาะมื้อแลง เขาก็บอกสิบ่เมือ สิอยู่ก้านกบต่อจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายตำแล้ว เดี๋ยวเรามาแซ่บๆนำกันเนาะจ้า นี่
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ภาคใต้เรา ดีนะครับ จากมาหาเห็ดก่อน ฝนตกอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆ นี่ เห็ดลวกเนาะ สาวติ๊กเนาะ
ต้มน้ำปลา
ต้มน้ำปลา แล้วก็ตำบักหุ่งจวดๆ เข้ากันอำลำ กับบรรยากาศฝนตกพี่น้อง
นั่งข้างนอกบ่ได้
นั่งในกินในเฮือน จะสิแคบๆจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะให้สาวติ๊กกับเด็กๆ พร้อมหน้าพร้อมตากันกินครับ
ถ่ายกว้างๆ พี่น้องเบิ่งดูนี่
เด็กๆ มันแคบ มันอยู่ในเฮือน ฝนมันตกแฮงมากครับข้างนอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่ เดี๋ยวพากันกิน สาวติ๊กยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง จวดๆกันก่อนครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย